สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราเจอกันก็เป็นวันหยุดชดเชยวันแรงงานนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ส่วนปีใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็มีมาเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังตอนนี้เลยค่ะ กับรถรุ่น สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ใส่คอกสแตนเลสเสมอเก๋งแบบนี้จบครบออกจากศูนย์กันเลยทีเดียวถือว่าหล่อมากๆเลยกับสีบรอนซ์เงินค่ะ Bohemian Silver คันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ สี ก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีเทาลัมโบ สีดำ แล้วก็สีส้มนั่นเอง ซึ่งทุกสีราคาจะเท่ากันหมดเลยค่ะอ่า ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ ปีใหม่จัดให้สำหรับท่านนี้อยากได้คอกสแตนเลสเราก็ใส่ให้ท่านได้เลยนะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้แบบนี้เลยนะคะ สามารถ add เข้ามาติดตามเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือเข้ามาสอบถามอะไรเพิ่มเติมกันได้ สอบถามก่อนไม่จองไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะอืมสำหรับปีใหม่ก็มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยสัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้พูดมาซะยาวเดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมกับรถรุ่นนี้ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ใส่คอกสแตนเลสเสมอเก๋งคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะทุกคน สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ กับสีบรอนซ์เงิน Bohemian Silver คันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งกันเลยทีเดียว วันนี้เปิดไฟให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ <laughs> อ่ามาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ กับรุ่นนี้ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะคะ Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองนะคะ ถือว่าหล่อจบครบสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ และ detail รายละเอียดในเรื่องของไฟเลี้ยวค่ะ จะแยกออกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับในส่วนของกระจังหน้า Double Dimension เป็นสี two-tone นะคะ มีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนั่นเองค่ะ โลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมค่ะ ที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย ในส่วนชิ้นงานของกระจังหน้านะคะ จะตกแต่งด้วยลวดลายของแคปลาด้านละด้านข้าง ด้านซ้าย และด้านขวาถือว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวและสวยงามมากๆไฟหน้าสวยงามจริงๆค่ะกันชนหน้านะเห็นไหมออกแบบมาเลยให้ดูแบบมีมิติมองดู ไกลๆนะคะ จะคล้ายๆกับสเกิร์ตหน้าเลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศที่อยู่รอบๆที่ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะ เมื่อคืนที่บ้านก็ฝนตกเนาะอืม สำหรับคันนี้ก็เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นฤกษ์งามยามดีวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ก็เป็นลูกค้านะคะที่อยู่บน ภูชี้ฟ้านะคะ ตับเต่าอำเภอเทิงของเรานี่เองค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะมาดูกันต่อนะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบแปด ดีไซน์มาล่าสุดถือว่าสวยงามมากๆ ยางรุ่นนี้ที่ได้นะคะ <laughs> ก็คือทุกรุ่นนั่นแหละเนาะ <laughs> ในส่วนของยางที่ได้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงนะคะ อิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงก็ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ด้านข้างโลโก้ V-Cross นะคะ เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อย ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยค่ะกระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้านนะ สำหรับตัวนี้ในส่วนของมือจับค่ะจะเป็นโครเมียม อันนี้ปีใหม่ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียมให้ด้วยกันลายกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ถือว่าหล่อจบครบนะคะ มาดูในส่วนของบันไดข้างตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ มีลักษณะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาตะกั่วนั่นเองค่ะอ่าก็ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ แคปเปิดได้ค่ะ กว้างขวางมากๆ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารอีกทีนึงเรารับชมในส่วนของรอบๆกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะภูชี้ฟ้าเราค่อนข้างจะขึ้นชื่อในเรื่องของกระหล่ำ <laughs> ลูกค้าน่าจะใส่โครงเอาไว้สำหรับไปขนกระหล่ำหรือว่าขนข้าวโพดเข้าไร่เข้าสวนเพิ่มเติมก็สามารถบรรทุกได้ แน่นๆเน้นๆไปเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้เนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้สี่คูณสี่ diff lock ที่เป็นสติกเกอร์โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัว V-Cross เลยว่ารุ่นนี้คือตัวขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานั่นเองนะคะในส่วนของด้านล่างค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแชสซีนะคะ ขนาดใหญ่ออกแบบมีลักษณะสอดประกบกันสามท่อน ก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เราไปดูในส่วนของ ช่วงล่างสุดนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบเหนือเพลาค่ะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกันเนาะอืม ไปดูในส่วนของล่างสุดนิดนึงนะตัวนี้นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ในส่วนของล้อยางอะไหล่นะคะ ก็จะเป็นล้อเหล็กมาให้อยู่นะ อืม ไฟท้ายค่ะ รุ่นนี้ออกแบบมาค่ะ เป็น Duo Sonic นะคะ เวลาเราเปิดเห็นไหมคะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆ รอบๆ สองดวงพร้อมๆกันนะคะ Duo Sonic เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ สวยงามโดดเด่นเห็นมาแต่ไกล เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น เพราะผู้ที่ตามหลังของเรามาก็จะมองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งสำหรับหลอด แอล อี ดี ก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะ สวยงามจริงนะ เห็นไหมคะ อืม ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโลโอโลโอ <laughs> ขอโทษที โลโก้ Z นะคะ ดี ดี ไอ โลโก้ Z นี่แสดงว่ารุ่นนี้คือเกรด Z นั่นเองเนาะอืม ด้านหลังในส่วนของมือจับค่ะ รุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ ปีใหม่ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของ ถ้วยรองมือเปิดนะคะ หรือเบ้ามือจับฝาท้ายโครเมียมแบบนี้ถือว่าเข้ากันลงตัวและดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ กระบะท้ายตัวนี้นะคะเขาออกแบบมาให้และดูแบบมีมิตินะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยค่ะ หน้านี้จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมหรูหราลงตัวมาแล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ออกแบบมานะคะ Aerodynamic นะ Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสอง step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อืม สวยงามจริงๆ พร้อมลุย สายออฟโรดสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปรับชม detail รายละเอียดในส่วนของด้านในอีกนิดนึงวนมาด้านหน้าเห็นไหมคะ ไฟหน้าสวยจริงนะ <laughs> อ่ะไปดูด้านในนิดนึงแล้วกันนะคะไป สำหรับรุ่นนี้ราคาของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า มาดูด้านในนิดนึงในส่วนของแผงประตูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนัง soft touch นะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานั่นเองค่ะ เย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียว ปุ่มควบคุมต่างๆออกแบบมาเป็นดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ให้อารมณ์ของความหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถพับปรับ พับเก็บ กระจกตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมคะ เออแบบนี้ แบบนี้นะคะ กดตรงนี้นะ อืม ก็ด้านล่างสามารถใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของคอนโซลรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า คืออันนี้ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเนาะ ตัวนี้นะคะในส่วนของคอนโซลด้านบนนะคะ ขออนุญาตเบาเสียงวิทยุนิดนึง <laughs> อ่านี่จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนังเนาะให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นค่ะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะตลอดเส้นสายเลยค่ะ อืม เครื่องเล่นค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องเล่น touch screen ขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนั่นเองสำหรับ Android Auto หรือ Apple CarPlay นะ ในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์ manual สาม จุดที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถเขาเรียกว่าถ้ากดปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนปุ่มเปิดน้ำยาแอร์นะ ถ้ากดปุ๊บแอร์ถึงจะเย็น ถ้าไม่กดแอร์ไม่เย็นนะ ต้องกดด้วยนะคะ นี่จะเป็นไล่ฝ้ากระจกหลังนะ อืม สำหรับตรงนี้ค่ะ ปุ่ม Tele Command หรือปุ่มปรับ ขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อนะคะ อ่า หรือ Tele Command ที่เราเรียกกันนะคะ สามารถหมุนจากสอง high เป็นสี่ high ได้เลยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าต้องการเข้า four low ให้กดลงแล้วก็บิด ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเข้า four low แล้ว จะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนแผงหน้าปัดแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเราเข้า four low นะคะ แต่ต้องการกดกลับนะคะ ก็จาก สี่ low ก็กดบิดกลับมาเป็นสี่ high ได้เลยนะคะเออแต่ถ้าจากจากสี่ high เป็นสอง high ไม่ต้องกดนะคะ ก็สามารถบิดได้เลยแบบนี้เนาะอ่า ถ้าเป็น diff lock diff lock ก็ถ้าสมมติว่าเข้า four low อยู่นะคะ ก็สามารถกดได้เลยแบบนี้นะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เอาใหม่ อ่า แบบนี้นะคะ ขึ้นแสดงว่าเราเข้า diff lock แล้วเรียบร้อยนะ อืม ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่าขออนุญาตกดปิด กลับคืนเป็นสอง high เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ ต้องลาดชันที่ประมาณ สี่สิบห้า องศา ความเร็ว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะคะ กดตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องเหยียบเบรกค่ะ ระบบตัวนี้จะช่วยควบคุมการทรงตัวให้เราขณะเราลงบนทางลาดชันนั่นเอง ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มั่นใจระบบก็ใช้การขับขี่โดยปกติของเราเองได้ค่ะ อืม แต่ก็มีเพิ่มเติมมาให้เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งเนาะ อืม อ่า ในส่วนของหัวเกียร์ค่ะ รอบๆตรงนี้นะสำหรับตัวนี้ก็ออกแบบมาให้และดูแบบเป็นดำเงาหรือดำ piano black ให้อารมณ์ของความหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้น ตกแต่งวัสดุหัวเกียร์ค่ะ ก็ สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองเวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ เอามือสอดดึงวงแหวนขึ้นดันไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นนั่นเองค่ะอ่าถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้นะออกแบบเป็นลักษณะสามก้านใหญ่ๆหนึ่ง สอง สามด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะอ่าล็อกความเร็วโดยอัตโนมัติเวลาใช้งานนะคะ อันดับแรกเราก็กดกลมๆตรงนี้ก่อน จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นเห็นไหมคะ อืม เสร็จปุ๊บนะคะ เมื่อมันขึ้นแล้ว เวลาเราขับขี่อยู่เนาะเราก็กดคำว่าเซตลบค้างไว้ ไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ มันจะเป็นสีเขียว แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นเพราะเราจอดอยู่เนาะอืมเมื่อมันขึ้นสีเขียวแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งได้เลย ความเร็วของตัวรถก็จะล็อกอยู่ ถ้าสมมติว่าเราขับขับอยู่ที่ แปดสิบ มันก็จะล็อกอยู่ที่ แปดสิบ ไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วก็กดเพิ่ม ถ้าต้องการลดความเร็วก็กดลบนะคะ แต่ถ้าต้องการ cancel ก็กดปุ่มตัวนี้เหมือนเดิม ไอ้ตัวนี้ก็หายไปนะคะ หรือระบบนี้ก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรกนั่นเองค่ะ อืม ก็ลองไปใช้งานดูเนาะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่ม อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะอืมอันนี้เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับนะคะ ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์นะคะ บรรทุกประมาณ สามร้อย โลอยู่ที่หนึ่ง หกร้อย โลอยู่ที่สอง หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสาม ลูกค้าทุกท่านก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีนึงค่ะ ด้านล่างตรงนี้ก็สามารถใส่เหรียญได้ด้วยนะคะอืมถัดมาเรามาดูในส่วนของเบาะค่ะ ดีไซน์ของเบาะรุ่นนี้ออกแบบมาล่าสุดเกรด Z นะคะ จะได้เป็นเบาะกึ่งหนังแท้มาเรียบร้อยนะคะอ่าดีไซน์มาล่าสุดเลยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ค่ะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ดีไซน์มีลักษณะอ่าทำให้แลดูบุนุ่มมากยิ่งขึ้น อืม สังเกตนะคะ ในส่วนของปีกข้างสองข้างก็ยังคงมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยสำหรับตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้เขาจะเย็บด้วยด้ายที่เป็นด้ายสีเทา เย็บด้วยความพิถีพิถันละเมียดละไมตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวเนาะอืมสำหรับการคุมโทนสำหรับรุ่นนี้สังเกตค่ะ ห้องโดยสารเพดานจะเป็นสีเทานะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นสีดำเป็นเทาและดำแลดูภูมิฐานและลงตัวมากๆ ห้องโดยสารของเรานะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะนะคะจรดที่วางเท้า ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวค่ะอ่าเดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ สีบรอนซ์เงินสวยงามมากเลยค่ะอ่า สำหรับรุ่นนี้ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ สังเกตเลยนะคะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ เขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้เลยกับ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ กับสีบรอนซ์เงิน Bohemian Silver คันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ บริการรับจองถึงบ้านเฉพาะบริเวณที่ใกล้เคียงเท่านั้นนะคะอ่าสำหรับกรณีจองออนไลน์นะคะ ก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทค่ะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลย สัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีนึง ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้ค่ะอ่าลูกค้าติดเครดิตแบ็คลิสต์นู่นนี่นั่นไม่มีเอกสารอะไรก็ว่ากันไปนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ รอรับชมว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ